เอ๊ะทไวไลท์หายไปไหนนะ หาทไวไลท์ไม่เจอเลยอะ นี่ นัชเรดฮาร์ท เห็นทไวไลท์หรือเปล่าอะ ฉันไม่เห็นเลยนะจ๊ะ เราไปตามหาดูทางนู้นดูสิ ได้เลย ขอบคุณนะ เอ๊ะ ตรงนี้ก็ไม่มีนี่นา เอ๊ะทไวไลท์ไปไหนนะ นี่พวกเธอเห็นทไวไลท์หรือเปล่าอ่ะ อ๋อ ฉันไม่เห็นหรอกนะ นี่พิงกี้พายเราไปถามองค์หญิงเซเลสเทียดูสิ ว่าเห็นหรือเปล่าอ่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวฉันจะไปถามองค์หญิงเซเลสเทียดูนะ โทษนะ ขอทางหน่อยโอ้ยโทษจ้ะ อีขอโทษนี่ องค์หญิงเซเลสเทียเพคะ พระองค์ทรงเห็นทไวไลท์หรือเปล่าอ่ะ อ๋อ ทไวไลท์เหรอจ๊ะ ฉันไม่มั่นใจเหมือนกันนะ แต่ฉันคิดว่าฉันได้มอบภารกิจอะไรให้เธอสักอย่าง ซึ่งฉันคิดว่าเธออาจจะข้ามกระจกไปที่ เอเควสเทีย ในแคนเทลอตไฮก็ได้นะ ฉันว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นแหละอ๋อ งั้นเดี๋ยวหนูไปตามดูนะ ขอบคุณค่ะ วี วีอุ้ยไม่หล่นมาเลย มาถึงกระจกแล้วสินะเอาละนะ ฉันจะข้ามไปแล้วไปเลย ไอ้มาถึงแล้วอ้อยหัวยังหมดเลยอ่ะ อ้อยข้ามโลกมาแล้ว เอ๊ะทไวไลท์อยู่ไหนนะ หาข้อถามดีกว่า อ้าว ทริกซี่ สวัสดีจ้ะ สวัสดีอะไรของหล่อนเนี่ย มาซะหัวฟูเลยนะ อ๋อ ฉันตามหาทไวไลท์อยู่อ่ะเธอเห็นหรือเปล่าอ่ะ ฉันจะไปเห็นแม่นั่นได้ยังไงเนี่ย ไปถามคนอื่นไป โอ้ย ถามแค่นี้ทำไมใจร้ายจังเลยอ่ะ ไปก็ได้ชิ นี่แน่ นี่แน่ อ้าวรองอาจารย์ใหญ่เลยนะ สวัสดีค่ะ อ้าว ว่าอย่างไงล่ะพิงกี้พายหนูตามหาทไวไลท์อยู่ค่ะ ไม่ทราบว่ารองอาจารย์ใหญ่ลูน่าเห็นหรือเปล่า ฉันว่า ฉันไม่เห็นทไวไลท์นะ เอางี้สิ เธอลองใช้พลังของเรนโบว์ร็อก แล้วก็ร้องเพลงเรียกเธอดูสิ อ๋อ อย่างนั้นสินะ งั้น Pony Up เย้ ได้ชุดร้องเพลงมาแล้วล่ะ เยี่ยมที่สุดเลยอ่ะเอาละทีนี้ฉันก็จะร้องเพลง ตามหาทไวไลท์นะ Things may come and things may go. Some go fast and some go slow. Now they fall, fall, I know. But friendship carries on through the end.
อ้าว พิงกี้พาย มาทำอะไรที่นี่เนี่ย อ๋อ ฉันกำลังหาเธอน่ะ พอดีว่าที่โลกม้านะ จะมีปาร์ตี้วันเกิดของเรนโบว์แดชล่ะ อ้อย ล้มเลย อ๋อ อย่างนั้นเหรอ โอเค งั้นเรากลับโลกม้ากัน ขอบคุณนะคะองค์หญิงหรืออ่ะ หลับไปซะแล้วอ่ะ เธอได้ไปชนเขาอ่ะเหรอ <laughs> ช่างมันเถอะ กลับโลกม้ากันดีกว่าไปแล้ว